นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์สิบชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอแล้วบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้ อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์ร้อยชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ อืมเบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่หนึ่งฟอง ส่วนจูลี่ได้สิบฟอง และบริตนี่ได้หนึ่งร้อยฟอง ใครอยากเริ่มก่อนละ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด โอ้ไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉัน อ้าฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัทสิบชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้งหนึ่งร้อยชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อืม อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง หืมนี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย สิบชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม โอ้ไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้สิบเม็ด ส่วนจูลี่ได้หนึ่งร้อยเม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่จะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริกหนึ่งเม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริกสิบเม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Oh, thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ยดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิหยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอนด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไปและเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืมอร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหมโอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้วไม่อยากเสียเวลางั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลยแถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วยจะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดีเออเป็นลมอีกแล้ว เออใช่อร่อยมากฉันรักมันอยากกินทุกอย่างให้หมดบริตนี่ระวังด้วยสิเธอทำให้เราหัวโนได้นะพอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วยเธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลยกำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อยบริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบอัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โหเธอมีหนึ่งร้อยอันสุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลยมีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉันนี่ อย่าเพิ่งฝันนะตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่นี่มันอร่อยมากทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วยโอ้ ขอบคุณนะจูลี่เธอช่วยฉันไว้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉันฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูกฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาดทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว เอาล่ะเวนส์เดย์ต้องกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น เร็วเข้ารีบกด
Yes!
เลือกได้เยี่ยม เพราะสิ่งที่จะตกใส่เธอก็คือหนอน ฮะ มันเยอะมากๆ รับนะ อะไรเนี่ย ฮะ หนอนและก็ดินเหรอ ครูจะทำให้ฉันกลัวได้สิ่งนี้จริงๆเหรอเนี่ย อีนิดหัวเราะอะไร มารู้จักกับหนอนของฉันไว้เพื่อนบ้าน อะ เอามันออกไป ฉันกลัว โอ้ฉันไปโดนปุ่มแล้วก็อีกปุ่มด้วย เขาไม่ใช่หนอนนะ ข่าวดีมันไม่ใช่หนอนแต่มันคือซีเรียลรับนะ ว้าว ฉันได้ซีเรียล ฉันคิดว่าฉันชอบกินในชามมากกว่า เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีซีเรียลเต็มชาม รีบมาลองกัน แต่เธอยังมีปุ่มที่สอง เอานมไปกินกับซีเรียลเลย อะไรอะนมเหรอ มันเข้ากันได้ดีกับซีเรียล แต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้ว นมเยอะมากๆเลย อืม นมแสนอร่อย มื้อเช้าแบบจัดเต็ม เยี่ยม ฉันเข้าใจว่าตอนนี้เป็นตาฉันแล้ว ต้องเลือกปุ่ม งั้นเป็นปุ่มนี้ มีอะไรรอฉันอยู่ อาจเป็นแมงป่องหรือว่าหนอน ครูใหญ่เต็มอะไรมาให้ฉัน อะไรนะ ไม่จริงนะ นี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุดของฉัน อีนูเทลล่าสีชมพู อะไรจะแย่ไปกว่านี้ เป็นสีที่น่าขยะแขยง มีแต่อีนิดที่ถูกใจสิ่งนี้ ครูใหญ่หนูจะจำไว้ ว้าว น่าสนใจ แล้วขนมของฉันล่ะ เร็วเข้า ครูใหญ่รอลงมาเลย อีนิด รอสักครู่นะ อย่ากดปุ่มแรงๆสิ เดี๋ยวครูจะให้เธอเดี๋ยวนี้ มันคือยาสีฟันสีดำทำมาจากถ่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เลวร้ายที่สุดเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องทำความสะอาดเธอใช่ไหม ถูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ฉันไม่ชอบเกมแบบนี้เลยพอแล้วค่ะ ผมพังหมดแล้ว เวนส์เดย์ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว เลือกปุ่มที่เธอชอบที่สุด เลือกให้ดีนะ เยี่ยมมาก ขนนกสีดำกำลังรอเธออยู่ เธอชอบสีดำนี่นะ ให้ตายเถอะ ขนติดตัวฉันไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าเวนส์เดย์หน้าเหมือนไก่ดำเลย ตลกจัง โอ้ ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว ฉันอยากได้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ ได้ไหมนะคะ โอ้ว้าว นี่มันดียิ่งกว่าน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สินะ มันคือลูกกวาดสกิทเทิลสายรุ้ง อร่อยจังเลย น่ากินมาก มีเยอะมากมายถึงใจสุดๆ ฉันอยากกินให้หมดเลย อีนิดได้สกิทเทิลส์งั้นเหรอ เธอมีปุ่มในดวงใจแล้วใช่ไหม อีนิดเธอแพ้ กดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดีครูได้เตรียม Pop It ไว้ให้เธอแล้ว อะไรอะเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ Pop It เหรอ เจ๋งดีแต่พอมันตกใส่หัวไม่เจ๋งเลย เฮ้ย มีอีกอันหนึ่งโอ้ย อีนิดถูก Pop It ทับเหรอ เธอเป็นยังไงบ้าง ฮะ เธอยังรอดอยู่ข่าวร้ายชัดๆเลย ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันต้องเลือกปุ่มแล้ว ฉันต้องการปุ่มนี้ ไม่ ปุ่มนี้แหละ และครั้งนี้มันจะคืออะไร อาจจะเป็นลาวาจากภูเขาไฟ ว้าว มันคือเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันและสไลม์สีเขียว เจ๋งสุดๆ ฉันชอบเยลลี่ลูกตามากๆ และตอนนี้ฉันก็หิวด้วย ในที่สุดก็ได้กินแล้ว มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย อีอย่าแยง ครูต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนแรก ครูเลือก อีนิด อีนิดหวัดดีจ้ะได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว เร็วเข้ากล้าหาญไว้มันไม่กัดเธอหรอก เลือกได้ดี และมันคือมาร์ชเมลโล่สีรุ้ง ดูน่ากินมากๆ เอาไปลองเลย อะไรนะ มาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ ว้าว มันทั้งสวยและก็นุ่มนิ่มมากๆ สุดยอด ฉันชอบปุ่มนี้จังเลย เวนส์เดย์เลือกปุ่มได้หรือยัง เร็วเข้า เยี่ยมมาก สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือซอสพริกตาบาสโกสุดเผ็ดสองขวด เธอต้องชอบมันแน่นอน ครูจะเทลงไปแล้วนะ อ๋อตาบาสโกเหรอ นี่คือซอสที่ฉันชอบ ความเผ็ดของมันทำให้ฉันนึกถึงปีศาจในนรก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม นี่คือการลงโทษจริงๆนั่นเหรอเนี่ย พลังพิเศษของฉันมาแล้ว โอ้ นี่เป็นโอกาสในการปิ้งมาร์ชเมลโล่เวนส์เดย์ทางนี้หน่อยจ้า เย้ ขอบคุณนะ ว้าว อืม อร่อยจังเลย โอ้ เวนส์เดย์ไฟไหม้ต้องรีบดับไฟด่วน เวนส์เดย์คุณจะช่วยเดี๋ยวนี้โอ้ไม่นะ เยี่ยมเลย ไม่มีเด็กที่ไหนถูกไฟไหม้ รีบกดปุ่ม พวกเธออยากออกไปหรือเปล่า เวนส์เดย์เร็วเข้า เยี่ยมมาก เธอกดปุ่มโปรดของครู ปุ่มนี้เราต้องทำเค้ก ในสมุดของครูมีสูตรอย่างละเอียดอยู่ด้วย ก่อนอื่นก็เทแป้งลงไป เยี่ยมมากเลย อะไรกันเนี่ย แป้งเยอะไปไหน Oh my god. จากนั้นเราต้องเทนมลงไปเล็กน้อย เพื่อให้แป้งฟูและก็อร่อย ฉันเปียกไปหมดแล้วนะ จากนั้นตอกไข่ลงไปด้วย หลายๆฟองแล้วก็ผสมให้เข้ากัน โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมิกเซอร์ หนูเป็นคนนะ ไม่ใช่ชามแป้ง ครูจะผสมแป้งจริงๆเหรอ โอ้ เธอพูดถูกแล้วไอเดียไม่ดีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราต้องตกแต่ง งานนี้ครูต้องใช้วิปครีมมากๆ วิปครีม ฉันชอบ และต่อไป ก็คือ sprinkle หลากสี ดูวิเศษไปเลย เวนส์เดย์เธอดูสดใสขึ้นเยอะ ฉันคิดว่านี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุด เธอมีกลิ่นเหมือนเค้กเลยนะ เจ๋ง ทีนี้เราต้องไปหาอินิดแล้ว กดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดี เธอจะได้รับมัสตาร์ด ระวังอย่าให้เข้าตานะฮะ ฮะ มัสตาร์ดแล้วละฉันเกลียดมัน มันไม่อร่อยเลยสักนิด ฮะ เยอะเกินไปแล้ว หมดแล้วล่ะจ้ะ
What?
โอ้ อะไรอะว้าว ฉันเจอแล้ว ฉันเจอกุญแจ ในที่สุดเราจะได้ออกไปจากที่นี่ เย้พอดีเลย เยี่ยม เวนส์เดย์ฉันไปเธอเหมือนกัน ขอบคุณนะอินิด ฉันอยากออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้ว ยินดีด้วยพวกเธอผ่านบทลงโทษทั้งหมดแล้วกลับบ้านได้ แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อน เราเก่งมากเพื่อนสาว ไปกันเถอะ นักเรียนของฉันเก่งจริงๆบริตนี่มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โห มันคือไอโฟนนะ อ๋อ เราโชคดีจังเลยเจ๋งอะมันคือไอโฟนสิบห้า สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลย เอ้ย ไม่ทำงานนะ โอ้ไอโฟนของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าว อร่อยมากๆเลย แน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกัน อร่อยอ่ะ ว้าว เจ๋งไปเลยอะฉันก็อยากลองบ้าง นี่ จูลี่มองอะไร ใช่ มาดูดีกว่าว่าฉันมีไอโฟนแบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ โหสวยจังเลย โอ้ยเจ็บจัง บริตนี่ฉันได้ไอโฟนจริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วย ไอโฟนของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละ พอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วย เยี่ยมไปเลย มาลองกัน อืม มันได้ผลจริงๆ อร่อยมาก วิเศษไปเลย ฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าว เจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะ มีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอด ฉันอยากกินให้หมด อืม อร่อยจัง สกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆ เหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะ อืมก็ได้ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไรมีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิลหนึ่งเม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะ เฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างน้อยก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกันบริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าวขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โหเจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วยโอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเพราะว่าเราได้อมทั้งคู่งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหมสามสองหนึ่งไปกันเลย ฉันต้องชนะอมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้นี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆวิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอนบริตนี่เป็นยังไงโอ้เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอเธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ยเวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลือดของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วยทำยังไงดี
Hmm.
จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้มันต้องดีกว่าแน่นอนใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกันยูฮู สุดยอดไปเลย อายน่ากลัว ฮะสนุกจังทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะเธอกินแล้วไปไหมจะหมดแล้วเหรอฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อืมอร่อยจังเลยเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วฉันกินหมดหมดเวลาด้วยฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮู ขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะโอ้โหมันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆแล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าวฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลยบริตนี่กินได้อร่อยจังฉันก็อยากกินเหมือนกันนะโอ้จริงสิมาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โหฉันก็มีแหวนเพชรเป็นประกายสวยงามมากๆสุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วยในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ยเป็นไปตามคาดแต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะเดี๋ยวนี้เลย โอ้พวกเขาอยู่นี่แล้วเจ๋งหวัดดีทุกคนบริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉันคนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนมไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไรฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกโอ้โหมีเงินเยอะมาก เพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอนรับไปเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลตน่าทึ่งมากๆ ฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โห แต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะ ใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝาอ๋อเราออกกรรไกรอ่ะ งั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าว มันคือช็อกโกแลต ของเธอก็เหมือนกันเหรออ๋องั้นก็มาลองกัน ได้เลย ฉันชอบช็อกโกแลต โอ้ยอ๋อนี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ มันแข็งเกินไป มันคืออะไรเนี่ย จูลี่ดูของเธอสิ ได้เลย มองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดา แต่มันคือ palette อายแชโดว์และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้าว ดูน่าอร่อยอะแค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละ ฉันกินฝาไปแล้ว ทีนี้มาลองอายแชโดว์กัน เอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆ ฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสี ฮะ ฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โห นี่มันคือแปรง มาลองกัน อร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไร เธออยากลอง palette งั้นเหรอ อืม ไม่มีทาง ฉันไม่แบ่งหรอกนะ มันอร่อยเกินไปโอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆ หมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดูร้อยเต็มร้อย สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าว เมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหา แค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้ว แต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนในตะกร้านี้ เธออยากแต่งหน้าสวยๆ เพราะงั้นฉันทำให้เธอสวย แล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิ มาดูกัน เฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่ นี่มันสยองมากเลยอะเธอคิดว่าตลกหรือไงกัน ไม่ตลกเลยนะ ลาก่อน